ของช่างอ้อนนะครับ ตอนนี้มีเลี้ยงไก่เนาะ
คือ เพื่อชีวิตมีเลี้ยงไก่ไก่นี่เราเอาต้มกินก็ได้เอาเอาตีเอาชนก็ได้แล้วแต่เราจะพอใจทำ
อ่ามีเลี้ยงไก่ อืม ครับ อืม
เพราะมันเป็นเพื่อชีวิตเพราะว่าบ้านเราเป็นบ้านนอก
ใช่
บ้านธรรมชาติเขาเรียกว่าทำเพื่อชีวิต
หมาตัวนี้แหละชื่ออะไร
ตัวนี้ชื่อบุญหลงแล้วก็ไม่เคยทำร้ายใคร
บุญหลงบุญหลง บุญหลงเขาไม่ทำร้ายใครเนาะ
เออเขาจะอยู่กับเป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนที่น่ารักมากเลยบุญหลง
อืม ครับครับ
บุญหลงบุญหลง เห็นไหมครับพอเรียกบุญหลงเขาจะ
บุญหลง
บุญหลงมานี่มันเขาจะห่วงเขาจะห่วงตัวอื่นนู่นตัวนู่นเข้ามา
บุญหลง อ
ทีนี้พอเราอยู่แบบนี้เราเพื่อความสุข
ืม
เพื่อความสุขก็คือเราทำทำแบบนี้เรามีความสุขที่สุดแล้ว
วิถีชีวิตกับธรรมชาตินะครับ
ครับวิถีชีวิตกับธรรมชาติมีความสุขมากหนึ่ง
มีความสุขมากๆชีวิตของคนเราเกิดมาเพื่ออะไรครับ
ครับเพราะว่าเพื่อความสุขความสันติภาพไม่มีโรคภัยแล้วก็อยู่แบบสบายยังไงก็อยู่
อื มถูกต้อง ตอนนี้ชีวิตชนบทอะผมว่าสวยงามงดงามอยู่สบาย
สบาย ครับ พอทำพอทำนาได้ข้าวก็ใส่เล้าเอาไว้
ใส่เล้าใส่ยุ้งใส่เล้าเนาะ
ใส่ยุ้งเอาไว้เออเขาเรียกเล้าอืม
อ่าเขาเรียกเล้าเล้าเหมือนเล้าไก่เล้าหมูนี่แหละเนาะ
เออ เออถ้าภาษาพิมายภาษาเขาเรียกยุ้งเขาเรียกยุ้ง
เอออ่ายุง
ที่นี่
ยุง
ถ้าเกิดเรา เรา ว่างจากการทำงานเลี้ยงไก่เสร็จแล้วก็ตัดผม
ครับ
ออกจากตัดผมแล้วเราก็จับไก่ซ้อมกันมั่งนิดหน่อย
อืม
แล้วก็มี
มีการพนันมั้งไหมเนี่ย
ไม่มีครับไม่มีผมผมไม่เล่น
ไม่มีนะครับซ้อมกันเฉยๆนะครับซ้อมกันเฉยๆนี่เดี๋ยวจะมาดูหมาด้วยนี่
ซ้อมกันเฉยๆครับ ทีนี้ผมก็ อืม น่ะหมาก็มีหมาหมาธรรมชาติ
ไอ้เจ้านี่ชื่ออะไรไอ้ตัวดำๆ
หมา หมาบุญหลงกับชื่อไอ้ เขาเรียกไอ้ มอมแมมไอ้มอมแมม
ปอแมม
นะครับชื่อมอมแมม
ปอแมมกับบุญหลงใช่ไหมมานี่เลยบุญหลงมา
ใช่
บุญหลงโอ้โหไก่
<laughs> มอมแมมกับบุญหลง <laughs> เพราะฉะนั้น
สถานที่บ้านของช่างอ้อนนะครับที่
ดินทรายนี่เราก็ไปเอามาจากมูล
ครับ
ดินทรายนี่เราไม่ต้องซื้อเขา
เนี่ย
อ่าสุ่มเราก็สานเอง
สุ่มสุ่มไก่
อืมสานเอง แต่ทีนี้เราสานเราก็ต้องใช้เชือกมัดเอาไม่ไม้ไม่ไผ่ใช้ไม้ไผ่ทำ
ไก่ใหญ่มาก อืม นี่ครับ
อันนี้ก็ซ่อมแซมของเก่า
ครับ
เพื่อที่จะให้มันเกิดชีวิต
อื
ที่ว่า
ม
จากซื้ออันหนึ่งหกร้อยกว่าบาท
ครับผม
อืมทีนี้เราก็ไม่ต้องซื้อ
ครับผม เราไม่ต้องซื้อนะ
เราสานเองทำเองที่นี่
อันนี้ร้านตัดผมเนี่ยปกติปิดกี่ทุ่มครับเนี่ย
ปกติผมปิดตั้งแต่หกโมงนี่แหละครับแต่ว่าตอนนี้ไม่มีแขกมา
อ๋อแต่ถ้ามีแขกก็ต่อได้นิดหน่อย
ทีนี้เมื่อ ตอนเช้าเนี่ย ตอนเช้าเนี่ยจะมามีก็ต่อได้นิดหน่อยตอนเช้า
เพราะแสงไฟไม่พอเนาะจะตัดลำบาก
เรื่องแสงไฟ พออยู่แต่ว่าเราตัดไม่ไม่อยากอยากอยากพักผ่อน
จะตัดลำบากเดี๋ยวมันจะตัดไม่ดีเออเราอยากจะพักผ่อน
อยากพักผ่อน อ่า
อืม
ทีนี้ลองพัฒนาร้านเราก็ลองเอากระจกมาใส่ดูวันนี้ก็ลองทำดู
อืมอืม
ทำเองนะมาดูวิธีทำ
อ่ะ
อืม
ขอดูกระจกหน่อยครับ
เอามาดูวิธีทำนี่
ขอดูกระจกหน่อยขอดูกระจกหน่อยครับ
เราเป็นของขลังเขาเรียกว่าเคล็ดลับของร้านตัดผม
อ๋อนี่ใส่เนาะนี่ใส่
อันนี้ก็ลองเอา อันนี้ก็เอาตุ้มมา
อ๋อ
ตุ้มอืมตุ้ม
อ๋อตุ้มตุ้มตุ้ม
ตุ้มดักปลากด
ตุ้งดาวปรากฏ
ใส่ข้าใส่ไข่มดแดงใส่ปวก
มันมีความหมายว่ายังไงครับอันนี้
ตุ้มเหรอ
ครับ
ตุ้มนี่คือหมายความว่าดักปลาที่ไม่มีเกล็ด
อ๋อดักปลาที่ไม่มีเกล็ดถ้าคนล่ะคนที่ไม่มีผมหรือเปล่า
ปลา ถ้าเป็นคนก็เกี่ยวกับว่า มหานิยมของขลังแล้วก็เออเรียกเงินเรียกทอง
อ่า อ๋อของขลังนะครับ ไม่เกี่ยวนะว่าคนไม่มีผมเนี่ยมาตัดผมไม่ได้นะครับผมพูดเล่นนะ
<laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว มันเป็น
แล้วอันนี้อะไรครับนี่คืออะไร
อันนี้คือกาฝากคูณ
อ๋อกาฝากคูณ
อ่า อ่ากาฝากคูณ
กาฝากคูณนี่
เอามาเป็นมหานิยม
เราเราเรามีเคล็ดลับในการไปตัดมา
เคล็ดเราไปตัดเราก็สมมุติว่าเรา
ยังไง เอาทิศไหนทิศตะวันออกทิศเหนือทิศอะไรอย่างนี้ครับ
เรา เออเราจะให้มันค้ำคูณเราก็ต้องเอาทางทิศเหนือเจริญก้าวหน้างอกงาม
อ๋อ อ๋อเอาทิศเหนือนะครับเอาทิศเหนืออ๋อ
ทางทิศเหนือเออ ทีนี้ กาฝากคูณนี่จริงๆมันก็เป็นไม้ธรรมดาที่มันอยู่ติดกันแต่มันเป็นกาฝากไว้แปะอยู่กับต้นคูณแค่นั้นนี่
ครับ ครับ
แล้วก็มีความหมายว่าค้ำคูณแค่นั้นแหละครับ
อื
ความหมายของมันคือค้ำคูณเรียกเงินเรียกทองค้ำคูณอยู่เย็นเป็นสุข
ม ครับคุณเรียกเงินเรียกทอง เพราะอะไรถึงต้องใช้ของพวกนี้เข้ามาครับ
อันนี้เมื่อสมัยก่อนเมื่อสมัย
ไม่ลูกค้าหายไปหรือเปล่าหรือยังไง
ไม่ใช่ครับเพราะว่าอันนี้เรียกเงินบาทเงินสลึงถ้าเป็นไปดักปลากับปลาซิว
อืม อืมปลาซิวปลาเล็กปลาน้อยอะไรเราดักหมดเนาะ
เออปลาเล็กปลาน้อยไม่ใช่เงินใหญ่นะ
ครับ
ยี่สิบบาทแล้วตัดผมหัวละยี่สิบบาทเนี่ย
วันนี้ถูกที่สุดไม่เราเราไม่ไม่มีค่าตัด
วัน ไม่มีแต่ว่าเรา
ถ้าไม่ไม่ถ้าพูดให้ฟังก็คือที่เรานี่คือไม่ไม่ได้คิดว่าค่าตัดเท่านี้
เออ ไม่ได้คิดค่ะเออ เราคิดว่า
คือแล้วแต่คนจะให้
เราคิดว่า
คนจะให้ร้อยสองร้อยห้าสิบแปดสิบ
อ่า อ่า
ยี่สิบอะไรกัน
ทีนี้เราเราเข้าใจว่าเอาไซมาเนี่ยนะไซนี่มันกินปลาเล็กปลาน้อยปลาเราไปวางไว้เฉยๆกับช่องน้ำ
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้ปลามันมามันก็ไม่ได้ตั้งใจมามันก็มามันก็มาเข้าไซก็เหมือนกับไซนี่เรียกเงินเรียกทอง
ครับ ครับ
ให้เงินทองเล็กๆน้อยๆนี่เข้ามาติดอยู่กับเรา
แต่จริงๆเราเริ่มต้นที่ยี่สิบบาทก็จริงแต่มีคนที่เขาให้เป็นร้อยสองร้อยก็มีนะครับ
ครับผม มีให้เป็นร้อยก็มีให้ห้าสิบมีฝรั่งก็เคยให้
ฝรั่งเคยให้ไหม
ห้าสิบบาทก็เคยได้หกสิบบาทร้อยบาทก็เคยได้
อืม อืม
คนเขามีน้ำใจ
อืม
ครับ นี่ครับคือที่มาของมัน
อันนี้จริงๆเราก็ไม่ไม่ได้คิดว่าเราจะตัดผมราคานี้นะครับ
ไม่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 
แล้วแต่ใครก็จะช่วยมาก็แล้วกัน
จริงๆเนี่ยในใจของเราเนี่ยคือ ยี่สิบบาทเนี่ยไม่ใช่เงินหรอกคือคือใจเราตัดว่าโอเคเขา
ทำทำความเป็นอยู่ให้ให้ในในชีวิตเราอยู่ได้
เขา ทำให้เขา เรียกว่าเพื่อชีวิตไป
ให้ให้พออัตภาพนะเนาะอ่า
อืม อ่าเรียกเรียกว่าเพื่อชีวิตกันแล้วกันนะ
อ่า ให้พออัตภาพที่เราจะอยู่
ดูดูสภาพการอยู่การอะไรนี่นะดูดูเราจะอยู่แบบ
ช่างมันบ้าน
เรา ลองหันไปดูที่ผมไม่มี
อ่าอ่านี่ไก่อ่าดูไก่ก่อน
อ่านี่อันนี้ไก่ชน
ไก่ชนนะครับนี่ไก่ชนของใครครับไก่ชนนี่เป็นของใคร
ไอ้ตัวนี้ก็เลี้ยง คือเขาเห็นเราอยู่ที่บ้านดี
อืม
แล้วเขาก็มาฝากให้เราดู
นี่ไม่เกี่ยวกับไก่เราเลยใช่ไหมเขาฝากใช่ไหมนี่
ไอ้ ไอ้ที่อยู่ในซุมนี่ไก่เรามีหมูที่อยู่ในเดิน
อืม
อยู่ในร้านแต่ไอ้ตัวที่อยู่ในคอกเนี่ยเขาบอกว่า
อืม เขาฝากเนาะ
ช่างตัดผมมันอยู่บ้านประจำฝากให้มันดูให้
เออเออเออ
แล้วเราก็ดูให้ทีนี้เราก็หลังจากดูเสร็จแล้วก็จับมันซ้อมกันมีกำลัง ดีๆแล้วก็เอาไปชน
อืม
เวลาเขาไปชนเขาก็ลงเงินเดิมพันแล้วก็ให้เราลงด้วย
คุณโชติน่าจะมาด้วยเนาะเนี่ยเนาะ
เอาถ้าคุณโชติมาก็นี่ดูรู้เลยนี่เห็นไหม
เดี๋ยวไปตามคุณโชติหน่อย เดี๋ยวจะไปตามคุณโชติตั้งหน่อยได้องั้น
อย่างนี้ สามสุ่มสี่สุ่มนี่นะ
ครับ
ทีนี้พอเราพัฒนาร้านนี่เดี๋ยวมาดูข้างในมันนี่
ครับ ครับ
หลังจากที่เรา วันนี้ก็ทำทั้งวันนะทำเองนะนี่
ครับ ครับเนี่ยดูในร้านนะครับ
ดูนะ คือ
อืม
หลังจาก
ดูในร้านนะครับ
ที่ท่านไปหลายวัน วันนี้ผมก็ทำนี่วันพุธผมหยุดงานเนี่ย
ครับ ตอนนี้พัฒนาร้านนะครับ
เออผมก็ลองลองลองพัฒนาดู
ด้านนี้ก็จะเป็นกระจกแล้วนะเมื่อกี้ผมเกือบจะเดินชนแล้วนะเนี่ย
เออ ทางนี้ก็จะใส่กระจกอีก
จะจะเคยมีใครเดินชนไหมนี่
มีมีแต่ว่าเพิ่งใส่ไปได้ประมาณสักอาทิตย์
แต่ถ้ามีกระจกอย่างนี้จะต้องติดสติกเกอร์นะ
มีมีมีนี่
ถ้าไม่ติดสติกเกอร์คือมันจะชน
สติ๊กเกอร์เราจะใช้ตัวนี้ เราจะใช้ตัวนี้เป็นตัวติดนี่เราจะใช้ตัวนี้ติด
นี่ต้องติด นี่นะครับ
เราถ่ายได้นี่อย่างตัวนี้เป็นทรงผมแบบมาตรฐานอย่างนี้เราก็ถ่ายติด เราจะติดกับกระจก
ใช่ใช่ แล้วก็เอาติดตรงนี้คือทรงที่ ที่มาตรฐานนะครับ
เป็นทรงผมทีนี้พอเราปรับปรุงเสร็จนี่ตอนนี้ยังกำลังทำเองนะนี่
ครับ
อันนี้เราก็เอาไม้หน้าสามซึ่งเขาตีกันเป็นพันเราก็ตีกันแค่ไม่ถึง
ตอนนี้ จะมี นักเรียนมาเรียนนะครับผมแต่เป็นวันเสาร์ใช่ไหม
มี เป็นวันเสาร์
เป็นวันเสาร์นะครับผมอาจจะไม่ได้อยู่ที่ถ่ายให้ได้
เขา เขาโทรมาจากจากคอนบุรี
วันเสาร์
จากภูเก็ตแต่ว่าผมเล่นเน็ตไม่เป็นแล้วก็ผมก็ลงไลน์ไม่เป็น
อืม เยี่ยม อืม ครับ
แต่เขาเขาถามมาว่าถ้าถ้าจะไปเรียนที่บ้านไปยังไงไปแบบไหนเขาก็จะมาด้วย Google น่ะเขาจะเข้ามาเอง
อ่า
เขาจะมาวันเสาร์เขาบอกแล้ว
ครับ
แต่ทีนี้เราก็ไม่
เพราะคนมาติดตามเยอะครับที่ใช้รับ รับปัตเตอร์เลียนนะครับรับปัตเตอร์เลียนเนี่ย
คมปัตเตอร์เลียนเนี่ยเออ เพราะไอ้รับคมปัตเตอร์เลียนนี่ง่ายๆอย่างนั้นแหละครับแต่ถ้าทำแล้ว ตอนครั้งแรกเนี่ยมันจะมันจะไม่คมนะแต่ใช้ไปสักสัก
อืม
สักสิบห้าวันหรือยี่สิบวันเนี่ยเหล็กมันจะเกิดการอยู่ตัวแล้วมันจะคมมากๆเลย
อ่าอ๋อมันจะค่อยคมค่อยคม
มันจะคมเข้าไปเองแต่ตอนรับอ่ะมันจะดูฝืดๆหน่อย
วันนี้จะมีการรับอ่ากรรไกรมีไหม
มีถ้าจะทำให้รับมี
อ่าอ่าอย่างนั้นขอวิธีการรับกรรไกรหน่อยเด้อ
อ่าโอเคโอเคได้เลยครับ
ครับครับ
ดูนะฮะ
ครับคอยดูนะครับ